Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Sword Art Online หรือว่า Sword Art Online Fractured Daydream นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นในส่วนของ part ที่2แล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครยังไม่ได้มาดูก็มาดูกันได้นะครับ part ที่แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับ part ที่แล้ว อันนี้มันเป็นเกมแบบว่าแนว ต่อสู้นะครับประจนภัยนะครับแนว ARPG นะท่านผู้ชมนะ มาในรูปแบบของการ์ตูนอนิเมะชื่อว่า Sword Art Online นั่นเองนะท่านผู้ชม อันนี้เราก็เกิดน้ำมันก่อนเราก็ติดอยู่ในโลกแห่ง เกมอีกแล้วนะครับ ในอัพฮิมใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าผมจำชื่อมันไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นเนื้อเรื่องต่อเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ จริงๆแล้วเกมนี้มันมีให้เล่นในส่วนของทั้ง iOS ไม่ใช่ iOS ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะครับท่านผู้ชมนะโอ้ต้องใช้เมาส์ <laughs> ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ อ้าวทำไมกดเล่นไม่ได้อ๋อกดเล่นมาแล้วโอเค ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะครับ แล้วก็ PS4 PS5 Xbox และ Nintendo Switch นะ มีภาษาไทยนะครับ เกมนี้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วบนคอมก็ราคาประมาณ 1,700 บาทนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราเคลียร์ quest อันไหนไปแล้ว ทุ่งหญ้าพูดอันนี้ใช่ไหมต่อไปเป็น quest ที่ 3 นะท่านผู้ชมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะเป็น quest ที่ 3 เนาะ เดี๋ยวนึงขอดูก่อนนะครับ ใช่ไหมน่าจะเป็น quest ที่ 3 เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ บ้ากะ อัพมันนักสติกเกอร์อัพมันนับมันนักสติกเกอร์ ขอดูก่อนนะครับคนดูแป๊บหนึ่ง ว่ามันเป็น part ที่3ไหมเนี่ย น่าจะ part ที่3นะถ้าจำไม่ผิด อ๋อ โอเค part 2 part 2คนดู เราเล่นไปแล้วนะครับ ตอนช่วงแรกนะเป็นกาแล็กเซียนี้ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเกริ่นนำเนี่ยหนึ่งนิดหนึ่งแล้ว แล้วก็เจอกับ Administrator ก็คือคนที่ติดโลกที่แล้วนะ แล้วความทรงจำสูญหายนะครับ พระเอกเราก็สูญหายด้วยเหมือนกันนะครับ มาอยู่ในโลกนี้นะ อัพพิมนะใช่ไหมต่อไปก็เป็น quest ที่3 quest ที่3นะท่านผู้ชมนะ ก็2 3นะสองสาวนะท่านผู้ชมไป let's go นะครับ เกมนี้มีซับไทยภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะ ฮัลโหลครับ เขากำลัง cast เกมอยู่ แค่นี้แหละ
ALO の主な舞台になっているアルブヘイムには、
นอนซะ
森だの山だの砂漠だの、さまざまな地形が存在している。
เอาล่ะ คนดูนะฮะ อันนี้คิริโตะก็บอกว่า อาร์พีเอ็มเป็นสถานที่ดำเนินเรื่องของ EOL นะนี่ มีสภาพภูมิอากาศที่หลากหลายทั้งป่าเขาและทะเลทราย
もちろん
แน่นอนว่ามีผู้คนที่อาศัยอยู่ด้วย
人が暮らしてる街もあるけど、
แต่โดยพื้นฐานแล้วก็เป็นโลกธรรมชาติ
基本的には自然が多く残された世界だな。
ที่หลงเหลืออยู่นะ บากะ คิริโตะพระเอกเราเหรอ
結局
นี่ Administrator นี่ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเป็นใครแล้วก็ทำไมถึงติดอยู่ในนี้นะ
一緒に行動することになってしま
เอาเถอะทั้ง Administrator โผล่มาทั้งความทรงจำแล้วก็หายไปแปลกๆคงเกิดความผิดปกติขึ้นจริงๆแหละ
あ、アドミニストレータが現れたの俺の記憶がおかしくなる。一体何が起こっているのか確かめたいし。
แถมยายนี่ยังพิสูจน์แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ที่สำคัญจะให้ละสายตาอย่างนี้ยายนี่ก็หวั่นใจไม่ได้นะ
何か言ったかしら。
อันนี้ก็ไม่น่าไว้ใจนะ คนนี้นะครับ
いいえ、何も。
เปล่าไม่มีอะไรหรอกยังไงก็ตามเถอะฉันจะรวบรวมข้อมูลก่อนนะว่าสถานการณ์โลกนี้เป็นไงบ้างแล้วก่อนอื่นต้องมุ่งหน้าไปที่เมืองที่ใกล้ที่สุดนะเฮ้ย
今世界の状況がどうなっているのか情報収集して。
向こうから声が聞こえるの。
ได้ยินเสียงอะไรมาจากทางนั้นน่ะ
だから
ก็บอกว่าเข้าใจผิดยังไงเล่าเข้าใจผิดใช่ใช่พวกเราไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยโนหู
そうです。
รีบๆมานี่เลย
揉め事。
คนทะเลาะกันสินะ
どうするつもり？
นายจะเอายังไงอ่ะ
とりあえず仲裁に入るよ。
ก็ต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยนะสิถ้าเขาเป็นผู้เล่นแล้วก็อาจจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเขาได้นะ
プレイヤーなら何か情報よ。
โย่ขอโทษที่เข้ามายุ่งนะแต่ฉันมีเรื่องอยากถามพวกนายหน่อย
取り込み中悪いが、ちょっと。
ชิมีพวกพ้องมาอีกแล้วเนี่ย ไม่ต้องสนใจพวกเรามีเยอะกว่า สัตว์มันเลยทีเดียวจับพวกมันให้หมดเอ๊ะเดี๋ยวสิ
言っても無駄みたいね。
พูดไปก็ไร้ประโยชน์นะฉันจะเล่นด้วยก็ได้แต่จงภูมิใจได้เลยนะ
私の。
ทีนี้มา <coughs> เย้เราจะได้ จัดตัวเข้าแล้วนะท่านผู้ชม นี่เลือกตัวเข้าเราเลือกได้นะว่าเราจะเล่นตัวไหนนะครับแต่ผมจะเล่นในส่วนของคิริโตะก่อนตัวแรกนะครับแล้วก็ตัว2ก็เป็น
するか。
Mage ก็คือ Administrator นะ
今回は私に協力してもらうわよ、坊や。
เป็นตัวช่วยเสริมนะครับท่านผู้ชมโอเคกดตกลงเลย นี่แล้วก็ใส่ของได้นะท่านผู้ชมนะใส่ของก็กดปุ่ม X นะมันจะเป็นการใส่ Y ใช่ไหมวะ X หรือ Y โอ้ Y ใส่ของที่แข็งแกร่งที่สุด เฮ้ยเสื้อโค้ทว้าว โคตรเท่เสื้อโค้ทจอมมารมากคนดู มันเป็นไอ้ที่ผมซื้อมานี่ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นแพ็คใหญ่สุดนะ ใส่ยังว่านี้ อ๋อเราเลือกได้โอเค ใส่หัวเขาจอมมาร very good กด RT นะครับใส่ชุดได้โอ้ย Administrator อุ้ย แอดมินไม่โคตรเท่เลยเอาชุดนี้แล้วกัน นี่ ไอพวกหืนกามแกน่ะ ไปยืนยันครับ นี่เราสลับตัวเล่นได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอเค นี่กดปุ่มล่างนะครับท่านผู้ชมสลับตัวเล่นได้อุ้ยสับก่อนอย่า โอ้ยโอ้ย สวยครับ
回して
วู้ฮู้
消し済みにしてあげる。
โอ้ระเบิดพลังโคตรโหดในแอดมิน
別にこっちはやり合う気なんてないのに。
ต้องจัดการพวกนี้ให้หมดถ้าไม่อยากจะแข่งด้วยสักหน่อยนี่แน่
振りかけるタバコを払う。さっさとおとなしくさせましょう。
โอ้โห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 กด RB สวย อย่าจ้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 าวู้ฮู้โกตรึงเหลือหนึ่งตัว กดเซต L ได้นะเพื่อลิง อันนี้ผมเล่นบนคอมนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็น ในส่วนของ Nintendo นี่มันจะไม่ได้รันได้60เฟรมนะท่านผู้ชม ไหวนี่นะ โอ้คิริโตะแล้วก็หัวอยู่คนดู ฟันไม่ค่อยแรงเลยว่ะคนดู นี่เหลาเลยดิ โอ้ยโห แป๊บนึงนะคนดู ผมไปเปิดกล่องหาของนี้ก่อน ปึ๊บหิวก่อนนะ ใจเย็นใจเย็นพวก เดี๋ยวได้เปิดเดี๋ยวได้เปิด เอาดิเอาดิสวย อย่า กดสลับตัวก่อนเอาแอสมิดมาก่อน นี่โอ้แอสมิดเป็นสายมีดนะท่านผู้ชมนะ skill เขาก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ไหว แต่ใช้ดาบนี่นะ มีแต่ใช้ดาบงงเลยนะ เย่ สลับตัวไปคิริโตะหน่อย มีอีกเซตหนึ่งนะครับฝั่งนี้ อันนาตนาสติเกิล ลิงก่อน สับสับสับสวย สับสับสับสวยวู้ฮู้ ยังรอยังตรึงเอาดิ อย่า โอ้เซ่ โอ้โห ภารกิจสำเร็จแล้ว เอาละ หน่อยเจ้าพวกนี้แข็งแกร่งนะนะถอยก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ทันซะแล้วยังไม่ได้ถามเลย รอดแล้ว น่ากลัวจังเลยแฮะตอนนี้ก็ปลอดภัยดีสินะเกิดอะไรขึ้นเหรอมีปัญหาอะไรกันงั้นหรือ ก็ใช่นะสิเจ้าพวกนั้นโหดร้ายมากเลยนะมาใส่ความว่าเราเนี่ยทำอยู่ฝ่ายเดียวเลย เอ้ยต้องขอบคุณก่อนสินะ
助けてくれてありがとう。
ขอบคุณนะที่มาช่วยฉันชื่อฟูกาเด็กคนนี้เป็น AI นำทางชื่อว่าเนส ขอบคุณค่ะ
は事情があって大きめ
พี่เนสมีขนาดใหญ่ ขนาดนี้แล้วก็มีเหตุผลอยู่นะเหตุผลเหรอก็นิดหน่อยนะแล้วเธอล่ะ ฉันชื่อคิริโตะนะแล้วก็นี่พี่สาวคนนี้ชื่อควีเนล่านะ
クイネラね。
คิริโตะกับควีเนล่าเหรอแหมมาช่วยได้ทันเวลาพอดีเลยนะ
気だった連中に囲まれた時は
ก่อนที่จะถูกพวกที่เต็มไปด้วยจิตสังหารเข้าล้อมนะไม่นึกว่าจะรอดซะแล้วนะ
どうなることかと思ったよ。
พวกเขาแข็งแกร่งมากเลยนะ
相当頭に血を上らせてた。
คนนั้นกดอะไรเธอเป็นฟืนเป็นไฟเลยเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอตอนที่ฉันมาสำรวจสถานีแล้วก็มีผู้เล่นเข้ามารวมตัวเอะอะโวยวายกันใหญ่เลยน่ะ
で近づいて立ち聞きしたところ、
แต่พอเข้าไปไกล่เกลี่ยแล้วก็ได้ยินว่ามี PK นิสัยไม่ดีปรากฏตัวขึ้นน่ะ PK
何が悪いPK？
プレイヤーキラー。
อ๋อ PK คือ
この世界の殺人者。
Player Killer หมายถึง นักฆ่าผู้เล่นในโลกนี้น่ะ
ALO では許容される行為だ。
ใน AOL นี่ถือว่าเป็นการกระทำที่ยอมรับได้แต่มารยาทและธรรมเนียมก็ต้องปฏิบัติตามน่ะ
それでも守る。
ถ้าไม่มีรายการต้องห้ามแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกเลยสินะ
禁目録。
รายการต้องห้ามเหรอเอ๊ะ
まあいや、こっちの話。
เปล่ามันเป็นเรื่องของฉันน่ะเล่าต่อสิ
続けて。
巻き込まれるのも嫌だったから
ฉันก็ไม่อยากไปเข้าพัวพันอะไรนะก็เลยออกจากที่นั่นแต่ดันถูกเห็นเข้า
そのまま立ち去ろうとしたんだけど、その時
ตอนนั้นก็ไม่รู้เลยว่าพวกเขาเนี่ย
なぜかPK の濡れ衣まで着せられちゃったの。
มาอะไรก็ใส่ความฉันว่าฉันคือ PK น่ะ
こそこそしてるのが怪しい。
แต่บอกว่าฉันทำตัวลับๆล่อๆนะสงสัยต้องใช่ PK แน่ๆ
さてはPK もお前らの仕業
これはまた
Player Killer นะท่านผู้ชม
的だな。
สรุปกันง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหมล่ะจู่ๆก็มาใส่ความกันอย่างนั้นน่ะน้องนิด
私たち
พวกเราไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคะแต่ว่ามาอยู่ดีๆก็มาหาเรื่องกันเนี่ยอย่างนี้นี่เองแบบนี้ก็เดือดร้อนแย่เลยสินะ
そうか。
あれ？
เอ๋คิริโตะเชื่อที่พูดง่ายๆอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ
ナビAI が嘘ついてまでプレイヤーをかばうってのは
ยังคิดว่า AI น่าจะ นำการลงทุนโกหกเพื่อปกป้องผู้เล่น
考えづらいし。
คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
なるほど。
ก็ใช่นะสิ
それに
อีกอย่างแล้วก็พวกเรานี่ก็ยังอยากหาคนคุยด้วยพอดีอ่ะ
俺たちの方もちょっと話を聞ける相手が欲しかったんだ。
ถือว่าโลกนี้ดูแปลกๆไปไหมหมายความว่าไงเหรอพวกคิริโตะเจอเรื่องประหลาดเข้าเหรอ
そうだな。
น่าสิความสนใจของฉันปั่นป่วนไปหมดนะทางนี้อยู่ในระบบ
記憶が混乱したりALO のログイン中のはずなのに。
ALL แต่ดันพัดภาคไปเข้าโลก VR แปลกประหลาด
それに
แถมยังไปเจอกับคนที่ไม่น่าที่จะอยู่ด้วยที่นั่นเนาะ
本来いるはずのないものに。
งั้นเหรอ
心当たりが
ดูสีหน้าเธอเหมือนจะพอรู้อะไรบ้างสินะเปล่าก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า
という表。いやいや、そこまで大層なこと。
知っていることがあるなら
ถ้ามีเรื่องจะพอรู้ก็ช่วยบอกหน่อยได้ไหม
よかったら教えて。
そうだね。
นั่นสิพวกเธอมีบุญคุณกับเรามากด้วยนะจะให้ข้อมูลเท่าที่รู้แล้วกันฟุกะ
大丈夫大丈夫。
ไม่ต้องห่วงปล่อยไปในหน้าที่ฉันเอง
とりあえず
วันหนึ่งขอแนะนำอย่างละเอียดก่อนนะฉันชื่อฟุกะเป็นผู้เล่น
もう少し私の名前はフーカ。
AOL ไม่ใช่สี่ฉันเป็นผู้ทดสอบที่ถูกจ้างมาเพื่อพัฒนาเกมฟังก์ชันส่วนขยายนะ
ALO のプレイヤーではなく、そしてこっちのネナビゲーションピクシーって
ส่วนนี่เนตนะ เป็นพิกซี่นำทาง
開発のお手伝いをして開発サポートのため
AI ช่วยเหลือนะขณะนี้เป็นอวตารเพื่อสนับสนุนการพัฒนานะ
今は
そんな調整それで。
ปรับเปลี่ยนได้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วฟังก์ชันส่วนขยาย
思い出のシーンを再体験、
ก็คือการเล่นฉากซ้ำในความทรงจำ
過去を今にする新体験、
การสัมผัสประสบการณ์ในอดีตอีกครั้งในปัจจุบันนะเรียกว่ากาแล็กเซียนะ
ガラクシー。
นี่เจอหญิงสาวสองคนนะเราได้ข้อมูลมาเพิ่มนะ
みんなのおかげだぜ。
เกี่ยวกับ การฟังก์ชันเล่นซ้ำนะครับเขาเรียก extension นะเวลาแบบ เราลงส่วนขยายของแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นเอาง่ายๆ patch เสริมอ่ะ อันนี้เราเลย รู้แล้วว่าอ๋อไอ้ฟังก์ชันนี้มันชื่อว่ากาแล็กเซียนะเป็นการ เล่นเหตุการณ์ในอดีตได้นะครับกลับมาเล่นเขาเรียกว่าเอาง่ายๆคือกลับไปเล่น save จุดเก่าได้นะครับ quest 3ไปแล้วก็ไปก็เป็น quest ที่4นะผู้จู่โจมหน้าคุ้นๆโอเคไป let's go อานาอัตนาสติเกลอันตนาอัตนาสติเกล เริ่มเข้าใจอะไรขึ้นมาทีละนิดทีละน้อยนะท่านผู้ชมนะปฏิติประต่อกัน
ガラクシー。
กาแล็กเซียอย่างนั้นเหรอรู้จักด้วยเหรอเธอเคยใช้ใช่ไหม ที่ใช้เล่นซ้ำจำลองเหตุจากฉากในอดีตใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะมีความนิยมมากๆอยู่นะแต่ว่าเธอเกี่ยวข้องอะไรการพัฒนาเหรอเนี่ย
過去を再現してすごい人気だって聞いたけど、君も開発に関わってたのか。
まあね。
ก็ใช่อยู่แต่อย่างที่บอกว่าฉันเป็นเพียงแค่ผู้ทดสอบที่ถูกจ้างมาน่ะ
さっきも言ったように、正式版リリース後もバージョンアップのための開発は行われてて、
แต่หลังจากที่เปิดเล่นเวอร์ชันทางการแล้วก็พัฒนาก็ยังดำเนินต่อไปนะเพื่ออัปเกรดฉันก็เลยเข้าร่วมพัฒนาต่อไป
私は引き続きそれでさ、今日もテストのため
ทีนี้วันนี้ก็เลยออก field ไปเพื่อทดสอบนะแต่จู่ๆกาแล็กเซียก็เกิดความผิดปกติในระบบหลังจากที่เกิดสัญญาณรบกวนไปทั่วโลก
フィールドに出てたんだけど、いきなり世界にノイズが走って、目の前が真っ暗になって、
เบื้องหน้าก็มืดมิดพอรู้ตัวอีกทีก็ยืนอยู่ในทุ่งหญ้าใหญ่กับนิสสองคนนะ
気づいたらネージュだ。
とすると、
แต่อย่างนั้นปรากฏแปลกประหลาดแบบนี้ปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้น่าจะมีสาเหตุมาจากกาแล็กเซียงั้นเหรอ
今起こっているおかしな現象はガラ
ก็ตามนั้นแหละหรืออาจจะใช่นะหรือไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะ
その通りかもしれないし。ガラクシアに不具合が出てたのは確かなんだけど、
สิ่งที่แน่นอนคือกาแล็กเซียคือเกิดความขัดข้องนะ
全てがそのせいと言ってしまっていいのかどうか。
แต่สรุปว่า จะเป็นกาแล็กเซียทั้งหมดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันเป็นไปได้หรือเปล่าที่มีสาเหตุอื่นที่ส่วน
原因は別にある。その不具合も結果の一つに過ぎない可能。
เกิดความขัดข้องนะ
そういうこと。
นั่นแหละฉันไม่รู้เรื่องโปรแกรมเลยนะสิความผิดปกติมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
私はプログラム関係全然わかんない。でも
นี่ก็เหมือนกันนะที่กาแล็กเซียผิดปกติการเชื่อมต่อกับระบบก็ถูกตัดขาดก็เลยใช้ฟังก์ชันส่วนใหญ่ไม่ได้นะ
ガラクシアがおかしくなった時にシステムとの接続が切れて役に立てず
ขอโทษนะที่ทำให้
すみません。
ทำตัวเป็นไม่เป็นประโยชน์นะแต่ว่าฉันก็มีเรื่องอยากจะขอร้องให้คิริโตะกับควิเนราช่วยหน่อยเฮ้
ところで、キリトとクイネラにおもしよかったら
ถ้าไม่ติดขัดอะไรช่วยมาเป็นบอดี้การ์ดให้เราหน่อยได้ไหม
私たちのボディーガード。ボディ
บอดี้
護衛。
หมายถึงองครักษ์สินะ ใช่ที่นี่อวตารทดสอบกาแล็กเซียไม่ได้สร้างเป็นตัวละครนะในใช้ในการต่อสู้เป็นจริงเป็นจังนะ
これガラクシアのテスト用アバターだから、まともにさっきみたいなのに絡まれたり、
ถ้าเจอพวกอย่างเมื่อกี้มาหาเรื่องอีกแล้วก็ถูก monster ทรงพลังโจมตีก็รับมือไม่ไหวเหมือนกัน
強力なモンスターに襲われると。
นั่นสินะแต่งั้นก็มาอยู่เป็นเพื่อนตลอดเส้นทางคงก็อุ่นใจดี
そうですね。確かに。
道中ってことは、どこか目指す場所でもあるのか。
ตลอดเส้นทางหมายความว่ามี จุดมุ่งหมายจะไปไหนเหรอ
テストルームに帰ることができれば
ก็กลับไปยังห้องทดสอบนะถ้าได้ก็คงดีนะใช่ไหมล่ะฟูกะนั่นสินะถ้าอย่างนั้นก็ทดสอบสภาพโดยรอบและเขียนรายงานความผิดปกติส่งกลับไปเอ๊ะห้องทดสอบฉันหมายถึงห้องที่ใช้ในการทดสอบน่ะ
一番いいと思ってる。そうだね。周辺の状態、テストルームってのはね、情報が増えてないんですよ。
ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะ
ガラクシアのテストと調整のため、
หมายถึงพื้นที่ที่บริษัทเราขอยืมในการทดสอบการปรับเปลี่ยนกาแล็กเซียใน
うちの会社がALO 内に借りている領域のことで、
AOL นะคะ
開発拠点の一つで、
เป็นหนึ่งในการพัฒนาตอนนี้มีเจ้าหน้าที่อยู่
今、そうそう。
ใช่แล้วโลกมันก็น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้แหละ
まあ、送り届けるくらいは構わないけど。
เอาเถอะ แค่ไปส่งก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่เมื่อกี้อยู่เนี่ยสักแห่งในโลกนี้ใช่ไหมล่ะพวกเธอไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ย
で、今、このナビピクシーがいるなら、
มีพิกซี่นำทางอยู่ด้วยน่าจะรู้ตำแหน่งเส้นทางไปยังห้องทดสอบนี่นะ
テストルームの位置やそこまでの道順は
คือต้องขอโทษด้วยนะคะ
さっき少しご説明したように、
นี่เน็ตตอบนะเน็ตนี่เป็นไอ้นี่นะไอ
今の私はシステムから切り離されているもので。
เขาเรียกว่า AI นำทางนะครับถูกตัดออกจากระบบ จริงดินั่นก็แย่สิเอาแต่ว่าพวกฉันก็หลงทางอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยอ่ะเราได้จุดประสงค์ใหม่นะก็คือเราต้องพานิดกับฟูกะกลับไปที่ห้องทดสอบเกมนะท่านผู้ชมนะเพื่อซ่อมแซมระบบกาแล็กเซียหรือว่าส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์นะทุกคน
つうか、
มีคนตามมาข้างหลัง
後ろから追ってきます。さっきのやつらか。
นี่จะพวกเมื่อกี้นะ ตื้อชะมัดเลยนะ
執念深いな。しかも人数が増えてる。
แถมยังมาเยอะกว่าเดิมด้วย
助っ人を加えて戻ってきた。
ไปตามคนมาช่วยสินะก่อนอื่นต้องลองเจรจาก่อน
とりあえず話し合ってみたいところだけど。
เฮ้ย นี่มันคนรู้จักเรา
追いついた。PK の容疑者ってあなたたちね。
ตามมาทันแล้วผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็น PK พวกเธอสินะถ้าไม่งั้นเนี่ย
痛い目に遭いたくなければ
ยอมสารภาพมาซะดีๆจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว
おとなしく降参しなさい。
นี่ตาแดงเลยนะ
リーファ。
ลีฟ้า
いや、でも
ไม่สิดูแปลกๆไงก็ไม่รู้
様子がおかしくないか。
เหมือนโดนสะกดไปนะท่านผู้ชมนะ
おい、リーファ、
ลีฟ้านี่พี่เองจำไม่ได้เหรอ
俺だよ、わからないのか。
บากอะ
問答無用。
ไม่ต้องมาต่อปากต่อคำ
ダメだ、
เฮ้ยไม่ได้การแล้วต้องลงมือเท่านั้นนะเนี่ย
やるしかないのか。
นี่อีโตเราไวกว่าคนดู ลีฟ้านี่เป็นน้องเรานะ เออ บากอะ เป็นอะไรเนี่ยสงบจิตสงบใจหน่อย
どうしたんだよ。落ち着け、すぐ。
ลูกะ คลายผนึก ฮะ โอเคคริสต่อไปมาแล้วนะท่านผู้ชมทีนี้ อันนั้นอัตนาสติเกิลอันนั้นอัตนาสติเกิล เฮ
あれ、よく見たらお兄ちゃん。
้ ดูดีๆแล้วพี่เองนี่นะ
よく見なくても俺
ไม่ต้องดูดีๆพี่นี่แหละรู้สึกตัวชะมัดเลยนะช้าชะมัดเลยขอโทษทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ด้วย
気づくのか。
他の連中は逃げているの。
ล่ะ คนอื่นหนีไปแล้วจะเอายังไงดี
ほっとこう。
ปล่อยไปเถอะน่าจะถามจากดีฟ้าก็ได้งั้นก็แปลว่าผู้ต้องสงสัยจะ
話
つまり
เป็น PK
PK
คือพี่เหรอ
の容疑者ってお兄。
違う。
ไม่ใช่สองคนหลังต่างหากเราไม่ใช่นะกฎหมายช่วยคุ้มครองหน่อยสิอย่างน้อยก็ให้โอกาสเราแก้ตัวหน่อย โทษทีนะเรื่องล้อเล่นนะเอาไว้ก่อน
悪い悪い。あくまでまだ容疑者なんだ。
แต่ยังไงก็ต้องเป็นผู้ต้องสงสัยแหละใช่ไหมล่ะลีฟ้าก็ควรยินดีควรใจเย็นด้วยนะ
リーファももう少し冷静になってくれる。
พวกเราแค่เดินผ่านเท่านั้นเองเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆ
うん。
ดูหน้าเป็นคนทำเรื่องแย่ๆหรอกนะไม่น่านะ
まあ確かにおかしなこと
リーフは何をしてん
อีฟ้าทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมถึงเป็นฝ่ายไล่ตามสองคนนี้ล่ะ
の？なんでこの二人。
ね、
คือว่าตอนที่ฉันกำลังออกไล่ล่าพวกคุณกับพวกอาซึนะอยู่นะจู่ๆ
アシナさんたちと狩りしてたら目の前が真っ暗になって、
เบื้องหน้าก็มืดมิดนะรู้สึกตัวอีกทีก็ถูกทิ้งไว้อยู่แถวนี้นั่นแหละ
気づいたら一人でこの辺り、なぜかみんなと連絡が取れなくなってるし、
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงติดต่อทุกคนไม่ได้เลยนะรอบๆก็เป็นแบบเดียวกันหมดตั้งไม่รู้กี่คนน่ะ
周りに同じような人が何人かいたからなんて話をしてたら、
ลำบากมากเลยนะ ตอนที่กำลังคุยอยู่ก็
少し離れたところから
ได้ยินว่าใครสักคนถูกโจมตีถูกฆ่าในที่ที่ห่างไปเล็กน้อยด้วยพอได้ยินแบบนั้นก็เลยทุกคนก็เลยแตกตื่นน่ะทีนี้รู้สึกว่าเบลอไปหมดเลยไม่ค่อยมีสติยังไง
誰かが襲われたとか殺されたとか、そんな話が暴走して、なんだか意識も。
お前自身は
ไม่รู้อ่ะเธอไม่ได้เห็นที่เกิดเหตุ PK ใช่ไหม
PK の現場は見てない。
うん。というそれだけでこの人たちを容疑者扱いして襲いかかるなんて、
จะว่ายังไงดีล่ะ ลองคิดดูอีกทีแล้วก็มีการมองคนอื่นเป็นผู้ต้องสงสัยเลยมันโจมตีแบบนี้มันเกินไปจริงๆนะขอโทษนะคะไม่เป็นหรอกนะแค่คิดได้ก็พอแล้วแหละ
今考えると過剰。ううん、いいのいいの。こんな不具合
ในอดีตนี้ไม่เคยเกิดความผิดปกติแบบนี้เลยทุกคนอาจจะรวมตัวกันด้วยฉันเองก็คงขาดสติละมั้ง
過去になかっただろうし、私も含めてみんな冷静さを。何にしても
แต่ไงก็ตามแล้วเราควรแยกย้ายกันไปได้แล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีใครตามมารังควานอีก
そろそろ場所は変えた方がいいんじゃないかしら。
そうだな。
นั่นสินะ
少し移動する。
ย้ายที่กันหน่อยเถอะรู้สึกว่าจะมี monster ประมาณแถว
モンスター。
あ、
นี้ด้วยนะให้กำจัด
じゃあ私に任せて、キリト君。
อย่างนั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองคิริโตะคุงจะนำทางเธอไปบนฟ้าเองนะ
空から先導するよ。
นี่ เราเลือกตัวลงก่อนเอาตัวนี้ลง
私の強さを見せてあげる。
คิริโตะ คิริโตะตัว2 เมื่อกี้นี่ support นะรีฟาแล้วก็เอา
空中からの援護を頼む、リーファ。
Administrator
私のために戦ってちょうだいね。
สวย สิ่งที่ใส่ของนะท่านผู้ชมนะ ปั๊บ skin ตัวนี้ไม่มี skin นะท่านผู้ชม โอเค อันนี้ก็ใส่ของที่โหดที่สุด ใส่แล้วโอเค อันนี้ Administrator ก็ใส่ของที่โหดเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ เย้ ยืนยันเครื่องสวมใส่ไปนี้ได้เล่นเป็นรีฟาแล้วนะน่าจะกระโดดได้นะท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนี่กด E กับ
安全なところまで誘導するわ。
E 2 ครั้งถ้าเล่นบน
追っ手は適当にあしらってついてきて。
Xbox นะ E กับ E 2ครั้ง จัดการ Magma Elements วู้ ไปเลยจ้า อันนี้ผมปรับภาพสุดเลยนะคนดูภาพยังสวยอ่ะ
降りるよ。
หยอนี่นะโอ้โหโหดจัด แล้วพอน่าจะเน้นฮิวนะผมคิดว่า
降りるよ。
หยอ สับสวย นี่นะ ล็อกก่อน ไม่มี skin ไม่มี skin นี่หว่าตัวนี้ แต่โหดอยู่นะรีฟาเนี่ยคนดูนี่ skill อะไรวะฮิวเหรอฮิวหมู่โอเค ตัวตึงเราสามารถควบคุมเปลี่ยนตัวได้นะโดยการกดปุ่มล่างนะทุกผู้ชมนะบนจอย นี่ผมชอบเล่นคิริโตะมากกว่ามันสับรัวๆนัวๆกว่า หยอ ไป จุดต่อไปฮะ อันนั้นอัตนาสติกเกอร์ต้องไปจุดนู้นนะครับนี่เดี๋ยวดูใน map ดิโอเค ไปเอ้ยพอแต่งชุดนี้แม่งอย่างเท่เลยว่ะคิริโตะเรา กด LB เนี่ยเป็นการใช้ skill นะโอ้เจอกล้องนะเปิดกล้องก่อน โอเค critical 15% สวย ไปเลยครับ อย่าจ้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 า อย่านี่ ตับครับ อุ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย สับครับสวย
降りるよ。
ไปครับ วู้ คิวกันครับ อย่า นี่เนี่ย เว้ยโอ้โห รับไปก่อนนะคนดูตอนนี้ อย่า อย่าอย่าอย่า
よし。
降りるよ。
ไปครับ ไปฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมนะ อันนัทเอตนาสติเกิลนี่ สับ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 สวย อย่า มาสิแกน่ะ ล่วงเฮ้ย ไปฮะ เอ๊ะผมปรับไอ้นี่หมดหรือยังวะคนดูแป๊บนึงผมขอดูกันนี้ ตัวช่วยเล็งกดเปิดแล้วเปิดการพุ่งอัตโนมัติโอเค อ๋อ เฮ้ยอันนี้พุ่งอัตโนมัติก็ได้นะคุณดูนะ อันนี้กราฟิกผมปรับ โหดสุดแล้วอ่ะคนดู ภาพก็ปรับสุดหมดแล้วนะคุณดูนะ เบอร์การเคลื่อนไหวนี้ปิดก่อน โอเค นี่มันภาพพอภาพมันเบลอเกินมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
チャンスがあれば叩き込む。
นี่ ulti เรามาเว้ย
敵だ。
ปั๊บ น่าจะต้องจัดการบอสแถวนี้เนี่ย ใน part นี้นะ อันหนึ่งผมใช้ skill ก่อนสวย แล้วติดเล่น Nintendo เกินนะท่านผู้ชมนะบางที เวลาแบบ คือข้างล่างอะ E มันจะเป็น B นะโอ้ยเจอบอสแล้วเว้ย เดี๋ยวเลือกตัวใหม่กันครับมาแก ไอ้เจ้าบอสนี่ลง ulti เลยเดี๋ยว นี่ แกน่ะได้ตายไปแล้วเจ้าบอส โคตรโหดคนดู skill ก่อนจ้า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 นี่ magma element อย่างนั้นเหรออุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โหตายเลย <laughs> ตายเลยคิริโตะเราแล้วที่จริงเราชุบได้นะ นี่ไม่ชุบหรอกคนดูบีไม่ก่อน ให้ support เราไปชุบ หยอระเบิดพลังนี่ นี่หวดเลยครับโอ้โห administrator เราจัดการไปได้ละเรียบร้อย congratulations
装備を拾ったわ。
โอเคโอ้โหคิริโตะเราแม่งตุยได้ไงเนี่ยเกือบตุยนะคิริโตะเรา ของนี้
役に立つかな。
อาวุธยังไม่ได้ทำการประเมินนี่เราเก็บของมาแถวนี้ได้ไหมเวลาเราจบ map ก็ จะได้ของนะท่านผู้ชมนะได้ของดีอยู่ ครับของพวกนี้กันนานๆจริงๆเราเล่นกับออนไลน์กับเพื่อนได้เป็นการ co-op ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมมาเล่นเนื้อเรื่องนะครับให้ทุกคนดูเป็น EP 2นะ
ここで満足せずにまだまだ上を目指すよ。
โอเคได้ rank B หรอวะอู้ของเยอะอยู่นะเนี่ย อะไรอ่ะประเมินให้เรากดประเมินได้คนดู ว่าโอ้โห ดาบไร้ธาตุ critical 2.5 นี้เพิ่มความเสียหายโอเคแต่ละตัวเฮ้ยมี skill ของน้องนี่อันนี้ rank 2 rank 4นี่มาของพวกนี้ถือว่าใช้ได้นะคุณดูนะ ยืนยันทั้งหมดโอเคไป นี่รีฟา หล่อตรีเลยอ่ะ เอาละ มาถึงที่นี่ก็คงวางใจได้แล้วสินะเหนื่อยจังเลย
リーファもみんなも
รีฟ้าทุกคนคงเหนื่อยกันสินะจริงด้วยวันนี้วิ่งเยอะเกินไปแล้วอ่ะฉันไม่ค่อยชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้น่ะ
お疲れ。
今度一緒に特訓しましょうか。
คราวหน้าเรามาฝึกพิเศษด้วยกันไหมฟูกะ
落ち着いたところで話の続きだけど、
ในเมื่อเรื่องสงบลงแล้วเรามาคุยกันต่อดีกว่าเดิมทีพวกคิริโตะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
そもそもキリト君。
กันนั่นสินะ
そっか。
เอออย่างนั้นเหรอออกปฏิบัติการกับคุณควิเนล่าอย่างนั้นเหรอแล้วจู่ๆก็มาเจอกับคุณฟูกะกับนิสจังสินะ
クイネラさんと一緒に行動するうち、フーカさんネージちゃんに出会って。
เลยต้องช่วยสินะ
あのさ、リーファー。
นี่รีฟ้าขอถามแปลกๆหน่อยได้ไหม
妙な。
ん？
อะไรเหรอเธอเพิ่งเคยเจอกับควีเนล่าเป็นครั้งแรกใช่ไหม
お前、クイネラとは初対。
うん、そうだよ。
ก็ใช่นะสิแต่ไม่แน่อาจจะเคยโดนสวนกันใน EOL ก็ได้นะ
もしかしたらALO のどこかでと、
เราก็เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนี่ใช่ไหม
そうね。
นั่นสิสำหรับเธอน่ะนะเอ๋
あなたに
話をややこしく
อย่าให้คุยเป็นเรื่องยุ่งยากสิควีเนล่า ที่เราทดลองเล่นกาแล็กเซียเนี่ยกับทุกคนก็ได้รับข้อมูลจากรีฟาคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตจริงๆสินะ
みんなとガラクシアを経験したり、リーファからデータをもらったのは、ただし、俺が転校生、
แต่ที่เราแนะนำใน Administrator นักเรียนที่ย้ายโรงเรียนมาเนี่ยให้ทุกคนรู้แต่เราก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่เป็นภาพลวงตาเพิ่มเติมที่จำลองเล่นมาอย่างนั้นเหรอ
アドミニストレーターをみんなに紹介したのは、にしても、再体験時に追加さ、つまり、
หมายความว่า
俺はどこか。
かのタイミングで
ฉันคงเปิดใช้กาแล็กเซียในตอนไหนตอนหนึ่งแหละ
ガラクシアを起動し、しかし
แล้วป้อนข้อมูลแต่เกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างในระบบนะ
そこでシステムのおそらくはその影響を受けて、
คงเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะผิดปกติความทรงจำ
俺はガラクシアについての記憶を失い、
ของเกี่ยวกับกาแล็กเซียและการจำลองในอดีตที่ถูกบันทึกในข้อมูลพร้อมๆกับ Administrator ที่อยู่ด้วยกันนะ
一緒にいたアドミニストレータと共にそのままそっちを
ฉันก็เลยคิดไปเองว่านั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
現実だと。
お前は私、
จริงสินะ นายกำหนดบทบาทของนักเรียนที่ย้ายมาในโรงเรียนให้แก่ฉันนะซึ่งเป็นตัวตนที่ไม่ได้อยู่ในความเป็นจริงและปะแปะตัดแตะในเรื่องราวของสมองของนายเนี่ย
現実にはいるはずのない存在に対して転校生という役割を与え、頭の中で辻褄を合わせ、人間の頭脳って
โดยไม่รู้ตัวนะฮะบางทีสมองของนายเนี่ยอาจจะยืดหยุ่นนะ
時に面白いほど柔軟で優秀なの。
แล้วก็ ชาญฉลาดน่าจะค้นหาแต่พอเกิดความผิดพลาดสูญเสียข้อมูลก็เลยเสริมข้อมูลเข้าไปเพื่อรับมือตามอำเภอใจนะ
情報の喪失によってエラーが起こりさえもいる。勝手に。
補足どうも。
ขอบคุณที่ช่วยเสริมนะแต่ฉันเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละแต่ว่า เปล่าหรอกไม่มีอะไรนะ
まだ疑問の全てが解決したわけじゃないんだ。
แก้ไขปริศนายังไม่ได้ครบทุกอย่างนี่นะ
彼女、
Administrator ซึ่งเป็นตัวตนที่ไม่น่าจะอยู่ในความเป็นจริงแล้วทำไมถึงไม่อยู่ต่อหน้าเราได้ตรงนี้ล่ะ
現実にはいるはずのないこれについては、
เพียงความผิดปกติในกาแล็กเซียก็ไม่สามารถอธิบายเกี่ยวกับเรื่องประหลาดพวกนี้ได้หรอก
単なるガラクシアのシステム異常では説明できない。
ทั้งสองคนพูดเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
ああ、
อ๋อมันเป็นเรื่องที่สถานการณ์ผิดปกติสับสนนะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ
異常事態で、ちょっと俺がアドミニストレータとの関係
เรื่องเกี่ยวข้องกับ Administrator ถึงจะอธิบายให้รีฟาฟังก็คงไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะ
リーフに説明しようがない。
คงต้องบอกให้คนรู้จัก
しばらくは
เป็นคนรู้จักในเกมไปสักพักแล้วกัน
ゲーム内。
それにしても困ったわね。
แต่อย่างนี้ก็แย่เลยนะจะกลับเป็นปกติได้เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
ガラクシア関係者さんのご意見は？
มีผู้เกี่ยวข้องกับกาแล็กเซียว่าไงล่ะ
わかんない。
ไม่รู้สิ
いうか、
<laughs> ฟูกะไม่ใช่คำพูดที่จะออกมาจากอกผายไหล่ผึ่งนะ
自信満々に言うべきセリフ。いやいや、
ก็ไม่หรอกนะก็พวกเราเป็นผู้เล่นทดสอบ
私たちサイトのテストプレイヤー
กับ AI ผู้ช่วยนะเราไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ผู้พัฒนาเกมสักหน่อย
テストAI よ。別に焦ったり悲観的になる必要もないでしょ。
เอาเถอะแต่ก็ไม่เห็นจะต้องแตกตื่นอะไรเลยมองโลกในแง่ร้ายเดี๋ยวไม่ต้องมองโลกในแง่ร้ายหรอกนะ
すぐに修正されるよ。
เดี๋ยวก็มีคนแก้ไขระบบแน่ๆแหละ
いや、ガラクシアのシステム異常が原因なら、
ถ้าสาเหตุเกิดจากกาแล็กเซียก็ขัดข้องฉันคิดว่าไปห้องทดสอบน่าจะบอกอะไรเราได้นะ
テストルームに行けば、さんから今後の。なら私もご一緒しようかな。
งั้นไปด้วยกันแล้วกันเนาะ
もちろん。
ได้สิ
むしろ助かります。
มาด้วยกันน่าจะยิ่งช่วยกันได้นะคะขอบคุณค่ะ
ありがとうございます。うん、よろし。
ฝากตัวด้วยนะเอาล่ะคุยกันแค่นี้พอก่อนดีไหม
さて、おしゃべりはそろそろいいかし。随分と時間を食っちゃったから、
เสียเวลามากเกินไปแล้วควรออกเดินทางได้แล้ว
そろそろ立つわよ。
ฉันอยากเที่ยวชมโลกใบนี้ให้มากกว่านี้หน่อย
はいはい。
ครับผมจะติดตามไปด้วยแล้วกัน
おと
私も世界をあちこち探索し
ถ้าสำรวจเสร็จแล้วไปทั่วมุมโลกแล้วเขียนรายงานข้อผิดพลาดได้เยอะเลยนะ
被害レポートを山ほど出せば
เอาคงจะขึ้นค่าจ้างให้ใช่ไหมล่ะเห็นแก่ประโยชน์ไปได้เนี่ยก่อนอื่นควรหาทางกลับไป
現金が。まずはできるだけ寄り道せず戻りましょうよ。
โดยไม่ไว้ที่อื่นก่อนนะฟูกะ What the heck โอเคสลับรายการ quest ได้อ๋อกด RTRL โอเคนะครับนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Sword Art Online Fractured Daydream นะท่านผู้ชมนะ Fractured Daydream นะครับก็ quest ที่ 4 ผมจบไปแล้วนะในส่วนของ เนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามารับชมต่อ part หน้านะครับสำหรับวันนี้มิโก้ตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าใครอยากดูก็พิมพ์คอมเมนต์มาอีกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า